ถ้าเป็นของที่เป็นยาแผนปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นตัวที่องค์การเภสัชเป็นผู้ผลิตขึ้นมานะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นยาน้ำมันเนาะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็น ซี บี ดี เป็นทั้ง ที เอช ซี แล้วก็มีทั้งแบบที่มีผสมกันอยู่นะคะ อันนี้ก็จำหน่ายผ่านโรงพยาบาลนะคะ สั่งจ่ายโดยแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ อันนี้เยอะไปหมดเลยนะคะ ตามร้านตามช็อปต่างๆ ก็มีมีทุกประเภทนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มอาหารสำเร็จรูปนะคะ ที่เป็นอาหารปรุงสดใหม่นะคะบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทำไมต้องบราวนี่ คือขอย้อนไปนิดนึงนะคะ สารกลุ่มแคนนาบินอยด์เนี่ยเป็นสารประเภทที่ละลายได้ดีมากในน้ำมันนะคะ ไม่ละลายน้ำเลยนะคะ ไม่ละลายน้ำเลย แปลว่าอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ประเภทที่มีเนย มีนม มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมีไขมันแฝงอยู่เนี่ย เขาจะสามารถทำให้สารเนี่ยมันออกมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ได้ ทำให้เราได้รับสารนั้นไปได้เยอะ งั้นถ้าเกิดเรากินอาหารประเภทที่เอาไปต้มละลายน้ำใส่ได้น้อยค่ะ เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปกัญชาที่ทำเนี่ยสารออกมานิดเดียวค่ะ ไม่ไม่ไม่เยอะมาก ไม่ต้องกังวลมากก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นประเภทที่มีไขมันแฝงแบบนี้ให้กังวลเยอะๆนะคะ ว่าเขาใส่เยอะแค่ไหนนะ ไปดูหลังหลังบ้านเขาได้ไหม ขอดูผลิตกันยังไงนะคะอ่า